ตัวไหนมันอยากชัดมึงเต็มตัวได้ลำบากรับคงไม่คงไม่รู้แต่ปากพวกมึงก็ขาดครับ รู้เลยว่า Zenju มันไม่ใช่แก๊งเว้ยแต่มันเป็นครอบครัวไอ้สัส มึงมันคนละเวทคนละเกตอยากจะมีประเด็นลุยขี้ฝ่ายกูเห็นมึงซุยซะน้ำลายกระเด็น มึงเอาส้นตีนกูไปปอบบัลโลลองกับกูก็ได้ที่ Zenju ถ้ามึงอยากกูทำมึงโยกไปตามบีทใครๆก็บอกกูอย่างโฟนิสัยสันดานมึงมันเหมือนกับเด็กไม่อยากโตทำตัวหมาไม่แดกก็ยังจะแหกปากโชว์ระวังตัวไว้ให้ดีต้องมีสักวันที่พวกมึงโดนงัดมึงมันคนละเวทครับระวังจะโดนกูหัวยับ
สะพาน
ใช่ป่าวะ
เขาเขา
ใต้โคน
เขามาแล้วเขามาแล้ว
อยู่บนเขา
เฮ้ยนั่นไงกังหันมาแล้วเขามาฝั่งสะพานหลุยนะ
มามามาฝั่งสะพานหลุยเยอะมากเยอะ
ขึ้นบนถนนดิ
มาแล้ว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 เตือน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 
ขึ้นบนถนนดิ
ยิงไงเขายิงแล้ว
เลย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 
ขอเสียงพี่ต่อดี
โฟกัสรถดีๆ save รถด้วยเอ้ย save รถด้วย Zenju save รถด้วย
ไปเขียวกูไปเขียวกูไปเขียวกูไปเขียว
เอ้ยกูไปเขียวนะกูไปเขียวนะ
ห้าร้อยโลเลย โคตรมึนเลยเหี้ย
กูมีโล่แล้วห้าโล่
จะปังไปห้าร้อยโลนะ
รถกันดีๆด้วยนะ ตัวดิกตัวดิก
จูมาไปเขียวได้อยู่มันโซนไปเขียว
เอ้ยโซนไปเขียวโซนไปเขียว Zenju โซนไปเขียว
สนไว้สนไว้
โซนไว้โซนไว้อย่าแตกอย่าแตก
เขารออยู่ด้านนอกอีกนะตรงตรงทางรถไฟ
โอเคโอเค ไม่เห็นดอสสี่ป่ะโฟกัสดอสสี่ได้นะเว้ย
ดอสสี่เด็กๆไม่เอาเหรอ
เออลังแตกลังแตกลังแตก
โฟกัสดอสสี่ที่สีขาวเขาอะโฟกัสดอสสี่ที่กลางไฟอะหน้าคุกอะ
กลับไปลงใต้เขียวกลับ
ไม่มึงโฟกัสแต่มึงไม่ต้องตามนะ
เริ่มลุมเลยลุมเลย ไม่หนึ่งไม่หนึ่งไม่หนึ่ง
เฮ้ยโฟกัสดอสสี่ดิขยับขึ้นมาดิ
ต้นหัวเม็ดนึงนะ
กลับไปเล่นใต้เขียวกลับไปเล่นใต้เขียว
ดอสสี่ดอสสีขาวอ่ะ
ใต้เขียวนะ
หัวแตก แล้วสีดิ
เฮ้ยไปเล่นตรงดอสสี่สีขาวอะ
โดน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 
ลงไปเขียวกลับไปลงไปเขียวหน่อยกลับไปลงไปเขียวหน่อย
เฮ้ยกลุ่มใหญ่โฟกัสดอสเอ้ยโฟกัสดอสสีขาวนะดอสสี่อะ
ๆอ่าโฟกัสดอทโฟกัสดอทโฟกัสดอท
หนึ่งไม่หนึ่งไม่หนึ่งดอท
นะระวัง อี เอ็ม พี นะ
ปุ่นนะดอปุ่นนะ
ลงให้เดี๋ยวคอยดูให้ อี เอ็ม พี อ่ะ
มาไปเขียว
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งตรงหนึ่งตรงหนึ่งตรงหนึ่ง
โกโกโกเลย
เอลตกนะเอลตก
รอใจเย็นๆรอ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 
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นวดก่อนนวดก่อนนวดก่อนโลล็อกของก่อนได้แล้วนะ
เย็น
ลงไปเขียวเฮ้ยมันลงไปเขียวเลยดิเราไปไหนกันนะ
เฮ้ยไล่บีดอสดีไล่บีดอสดีจะตกแล้ว
ต่อบีแล้วต่อไป
ตกอีกตกอีกตกอีก
โอ้ย เอ็ม พี นะ
ไม่ต้องรีบลงไม่ต้องรีบลง
อี พี ออก
ระวัง อี พี ระวัง อี พี
หน้าคุก
อ๋อหน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
หน้าคุก
หน้าคุกหน้าคุก
Zenju มาหน้าคุก Zenju มาหน้า
ผมดับ คุณนะ
แตกไม่ปืนลงดิ
จีกูจีกูจีกู
ละนาโนกู
มาหน้ากูดิมาหน้า
ไม่ปืนลง
เซตหนึ่งลงเซตหนึ่งลงเซตหนึ่งลง
หนึ่งลง
เซตหนึ่งลง
เบิร์นเบิร์นนาโนให้เพื่อนหน่อยเบิร์นออนฟุตให้เพื่อนหน่อย
ตรงอีกตรงอีกตรงอีกดอทดอทตัวบดดอทตัวบด
กล้าอีพีอีพี
ไม่ใช่เสร็จรถขึ้นรถได้ขึ้นรถหน่อย
พยายามขึ้นรถพยายามขึ้นรถ
ไปซ่อมไปซ่อมเลย
นิวสีดาวเขา
รู้รู้งานกันหน่อยเว้ยใครขึ้นรถได้ขึ้นรถหน่อยขึ้นกันหน่อย
พี่ผม พี่ผมเจ็บ
เราซ้
กลับมาเล่นแถวไฟนะกลับมาเล่นแถวไฟ
ำตรงนี้ฮัลโหลอันนี้ถามลง
ฮัลโหลเซตสองลงดีเซตสองลง
ไฟยิงฟรีมาได้หลังรถไฟปืน
ไปยิงไป
ยิงฟรี
เราเราออกแล้วพี่
เออเดี๋ยวโฟกัสให้เดี๋ยวโฟกัสให้เดี๋ยวโฟกัสให้ใจเย็น
ดึงมาได้สองคันผมดึงได้สองคันผมดึงได้สองคัน
พี่โฟกัส
เออพี่โชคโฟกัสจีรัมนะครับ
มานั่งสองมานั่งสองสองคันนั่งสองสองคันตามผม ผมดึงได้สี่คน
หลังบ้านเยอะ
โอเคดึงไปนะดึงไปดึงไปดึงไป
อีหลังหลังสองคนอี
โอเคโอเคกำลังกลับไปเติมเพื่อนใจเย็น
ไปหยิบศพเพื่อนหน่อยหยิบศพ
อันลงไอ้ฮัลโหลมือลงไอ้สามลง
เซตสามลงเซตสามลงเซตสามลงหน่อยครับเซตสามลงหน่อย
สามลงเร็ว
พี่ผมปัก อี เอ็ม พี รถรางรถไฟนะพี่ต่อ
ได้ได้
เอาอีก
ต้องปัก
เอาตัวเพื่อนหน่อยเอาตัวเพื่อนหน่อยเอาตัวเพื่อนหน่อย
อยู่อ่ะ
อีกลูกหนึ่งเขาอีกลูกหนึ่งถอยมา
โอ้รถพังแล้ว
อี เอ็ม พี นะ
ฮัลโหลเอ็กเพอร์หลังบ้าน
ไอ้แม่ต้องเอาเพื่อนวะช่วยไปยิงดิ
นาโนอะ
ยาดับเสียงยาดับเสียงยาดับ
คอไปนะคอไป
เอาเพื่อนก่อนเดี๋ยวเอาเพื่อนก่อน
นอกนะ
หลัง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 
ทิ้งทิ้งมีด
ฮัลโหลมาวนไฟดิมาวนไอ้ยิงเบรกศพเพื่อนนี่เขาจะเอาศพเพื่อนออก
ไปเขาน่าจะคุม
เออวนวนแถวไฟไป ไฟกลางมันเล่นมันยังเล่นได้อยู่เหรอโจ
เออแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวดูให้มัน อี เอ็ม พี มันเยอะมันกูเข้าไปดูไม่ได้
ใช่ใช่เราก็วางเขาก็วางหมดเลย
วงจัด
ใช่ใช่
เข้าเข้าไฟกลางไม่ได้เว้ย
เยอะกว่าวะเขาเยอะกว่าเขาเยอะกว่าตบตบเพื่อนเราอยู่ตรงกลางเยอะ
ใช่ใช่ไฟกลางเขาเยอะมากอะแบบแม่งลงรถหมดเลยอะ
เอาเข้าศพเพื่อนเราส่วนหนึ่ง
มันไม่ได้ทิ้งนะเว้ยมันทิ้งไม่ได้เว้ยมันโดน อี เอ็ม พี เว้ยแต่ว่าศพเพื่อนอยู่ตรงกลางเยอะ
ได้อยู่เปล่ายังได้อยู่เปล่าตัดสินใจตัดสินใจยังได้อยู่ไหม
ขอดูนึง
โดนกลืนพี่ตอนนี้คือ
เสียสละคนหม่งได้ไหม
ตรงกลางเลยสว่างตรงกลางเลยทีมีดไว้มันเข้ามา
มันหม่งไม่ได้เว้ยไฟกลางมันมันไม่ได้เว้ยไฟกลางโดนเว้ยไฟกลางแบบเขาเยอะมากอะ
เฟดไหมพี่ไฟกลางมันไปหมดแล้ว
ออกเลยออกเลยออก
เลยออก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 เลยไม่ได้ก็ออก